สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจุ๊แจน แลนตําค่ะ จุ๊แจนสิพาทุกคนนะคะ
พบกับช่วงจุดแจนติดโควิด
<laughs> นี่คือตัวโควิดค่ะ วันนี้ค่ะสิมาหาปลากินอยู่หนองเดิน
อุ้ยอย่างผู้เดียวกล้วยสิลงเป็นหวี
บ้านหนองตอ ของยายน็อต
แกไม่ได้เดี๋ยวเอากล้วยทิ้งมาเป็นหวีเลย
อย่าง
เขาจะเอากล้วยทิ้งลงเป็นหวีเลยอ่ะ
ก็ให้ปลากินไง
เกินไป
ปลากินกล้วย
อันนี้ว่าอันนี้คือตาอะไรเนี่ย
ตอนนี้เขาพบไส้นมนะคะ เขากำลังมาตกปลา
เขาเขามาตกเบ็ดตัวเอง
<laughs> เขามาตกเบ็ด อันนี้บ่อหนึ่งค่ะตอนนี้มีอยู่สามบ่อ
หัวบ่กินเอา บ่อนี้ตกได้ไหมนี่
ได้เบิด แต่ว่ามันจะเป็นปลาใหญ่ กว่าหมู่ ในปลาไส้
เดี๋ยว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 
เราไม่ถนัดคิดเบ็ดฝรั่ง
ทางนี้คือปลาตัวใหญ่เป็นแบบตัวใหญ่แท้
เราถนัดตกเบ็ดไทย
ปลานะคะ กินเข่า เข่าติเปลี่ยนคือเอาเข่าใส่ ไม่ต้องไปขุดเด่น บึ๊บ
โอ้โหกูได้ยินแต่เสียงหัวไม่สิสนฮอต
เขาต้องแลนเด้ ต้องถือเบ็ดแลน
ที่สิบอกอย่างมึงก็บอกไปเนาะ
อย่ามาใกล้ฉันนะ
กินปลากินข้าวเหนียวไม่สูมันก็สิบ่เอิ้นคือจังไก่นี่บ่
เอินสิ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันว่ากินของกูอ่ะคือจังมันรังเกียจมันหัวกูเป็นโควิด
อ๋อถ้าเป็นโควิดเราต้อง ห่างกัน
ถ้าเราไปทำงานที่ชลบุรี
<laughs>
จริงจังมากเลย
จริงจัง
เจ้าจะ
ไม่ไปซีเรียสเอาเต็นท์ไป
อี เจ้า เจ้าก็ไปพักอยู่กับอีแห้งแล้วค่อยจะเอาอีซ้างไปด้วย
ไม่
เออแล้วอีแห้งมันทำงานอยู่กับใคร
ทำงานตาก็อยู่นู่น
โอ้ทุกคนอยู่นู่นหมดเลยอ่ะ
เออ
แล้วชลบุรีอุ้ยร้านกับพี่น้องกูกับยุหัน
นั่นล่ะ
บาทหนีเว้ยขากลับกับกลับน้ำมันแบบนี้
ตอนเนี้ยตอนนี้มีซีรีส์เงียบอยู่
ว่ากูมึนบ่
เออมันก็ได้กินทางผุ่นก่อ
คือจังหวานโป๊บลงหน่อย
กินทางผุ่นก่อ
มึงกวนไม่กินหรอก ปลามันไม่
รอฉันรอเธออยู่แต่
ถ้าไปเห็ดอุ้ย
มันไม่กี่เดือนหรอวะ
ไม่รู้จะอยู่หนใด
มันไม่กี่เดือนวะ
นี่เราแห่งบ่เอามาดอกนี้หรอก
เพราะเขาเหนียวป่านปลาไม่กินใบคน ว่ากูดอกนี่
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
มึงขับไปแล้ว มึงขับไปให้เรามาตกเด้อเราให้เรามาตก
กูว่ากูว่ากูได้นี่ปลาวันไหนมันกินข้าวเหนียว
เธอจะมา นัดกันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วง ฉันเป็นห่วงตัว
พี่เจ๊ยังกับเห็ดเนาะ
นี่นะครับเมียบางเงี้ยเนี่ยนี่ ครับเมียข้าวเหนียว
เนี่ยข้าวเหนียว
ปลากูเป็นปลากูก็บ่กินด้วยกูแค้น
ป้าบ้านไหนกินข้าวเหนียว
มันปากน้อย
คุณนายคุณนาย
ใส่ของยังไม่ใส่
นี่
เนี่ยมันบางง่ายนึงแหม
ป้าบ้านไหนกินข้าวเหนียว โอ้ยหมดกินมา
ใครตื้นมาใครนึกว่ามันกบ
นั่นนะครับผมจะทำการแสดงอีกไป มันสิสินไปไกลเนาะ
เออบรรยากาศดี ฮึบ
เชื่อเอาแบบว่า
สามรอบแล้วนี่
เกาะช่องจุ๊แจนแลนตำแบบ
มันกินเป็นว่าเมนอดปกติที่เฮ็ดอะ
เห็นหวยเอียงไปกลาง
พูดน่ะ เจ้าก็ต้องลงไปหั่นแล้วเจ้าก็จั่งดึกไปพุ่น อืม แม่นทางนี้เป็นทางนั้น
ไม่นอนเคยตกได้อยู่บ่ เคยตกได้อยู่บ่
ก็ตกจั่งซี้ประจำเนาะ
เต้ผมมันมีเงียเขียดน้ำหนอนของเจ้า
อิหยังกบติโอ้เขียดกบว่าซั่น
เขียดปลอม ก็หูกูใส่
เปิดรอไปฮึ
ไปค่ะ
แม่มึง
เดี๋ยว
เฮีย
อิหยังอิหยังตก
มึงเคยกอหูเหรอไอ้เป็ด
กอหูใครเลยจะไปกอตากันเด้อกูแต่ย่านอยู่
ตก
โอ้ย
ตกไป ปั๊บคนหนึ่งติดหู
โอ้ย เออ
พูดพูดพูดด้วยแบงกลางหมด
แม่มึงอะเฟิร์ม
ใครว่ามันสิบ่กิน
มาติด
โอ้ยพูดไม่พอเลย
เนาะมันเป็นเกี่ยวกับปลาเจ้านี่ล่ะ
อึบ ซิด
โอ้ยของไม่นอนขึ้นไปไกลเดี๋ยววะ กูไกลเดี๋ยว
กะเรามี กบ
มันต้องมีแนวทวงเหรอ
ดึงหลอกไว้ไหมน็อต
รอฉันรอเธออยู่แต่
ปลา
ได้ได้ของแนว
ไม่รู้เธออยู่หนใด
ปลาปลาเสียง
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่มา
มันก็อยู่นิ่งมันอยู่นิ่งมันสิกิน
อีดวนใจไปได้หน่อย
ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ ฝุ่น
แต่ก็สิท้ายเดี๋ยวก็สิท้ายหมูตกเบ็ด
ตกเบ็ด
<laughs> หมูตกเบ็ดทางคอน
ดูสิเพื่อนทำตกเบ็ด
อีกนานไหม
ไม่คิดว่าจะมาเจอเพื่อนนั่งตกเบ็ดนะ
เอาป้าตกเป็นไงเลยอ่ะ โอ้
เขาอยากกินได้กินเด้อเอกเด้อ
โห สามรอบแล้วนะ มันต้องเอาไส้เดียน
ไม่ถ้าอยากจะกินต้องลงตึก
แม่นได้ง่ายกว่า
ต้องตึกดิตึกรอบเดียวจบเลย
พี่น็อตโชว์ skill การว่านแหให้เขาเบิง
น็อตก้อนนี่เอาอะไรบ้างเนี่ยวะน็อต
บ่รู้ปลาอิหยัง ลองมึงเจอ
บอนี่คือปลาลูกคอก
อิหยัง
แต่คืองาม
อิหยัง
เอา
จะมึงจะพามบัด
เงียวะ
มึงสิกินก็กินเถอะเด้อ
ได้เวลาแล้ว
เอาดิ
เอาบักเอกกูไปรูปพี่เจี๊ยบไม่ได้ใส่ เขาก็เบิง
ลองทางนี้มึง
อยู่ในเฟซนะอยู่ในเฟซ
เอาเหมือนเฮาบ่ได้ ไปที่ทางพุ่น
เอ็มอีดีวะ
ไปทางพุ่น ไปทางของงัว
กินบ่เนาะคือแก บ่ได้กันในปลานี่
ยังมือแรงเด้อ
เอาไป
ลอกกูหัวละไก่กูไอ
นั่นไปเด้ หูจักความเด้ ไอนี่ต้องต้องย่างไปอ่ะไออยู่พุ่น
อ๋อลองบอลนี่กันได้เลยนี่
ใช่
บอลตุ้มๆกินอยู่นี่
ไม่ได้นะจะมาไอใกล้เพื่อนไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังเราหนีแจน
อ้า เอา
อ้ายเขียดตะปาด
เออเจ้าเรียนหลอกเรียนนั่นสิเลยเดี๋ยวมันก็โดดสวดกิน
แม่น
เฮ้ยบอกที่จังปลาข่อยมันหลายเนาะ
เบิ่งมันมีตัวตัวไงบุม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 
ปลาเจ้าหลายนี่ทางนี้ทางนี้
ดึงหลอกเรียนเลย
เอาลืมไป
ไปฮอดไส
มาแต่มหาลัยเหรอพ่อ
ไปเล่นไหน
ไปส่งงาน
แล้วไป
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป่านกหวีดไป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเป่านกหวีดกันนี่มันนี่ ฉลองเลยกันว่ามื้อนี้
แม่นบ่ค่ะพ่อเอ้ยเนาะของถืออยู่งามเหมือนที่นี่
มาเบิ่งสูนี่แหละว่าสูไปมหาลัยอีหลีบ่
ไปมาแล้วค่ะ
พ่อก็สูงแหน่ เครื่องความเหมือนนี่
แหม
ท่านท่านท่านตำรวจวะ
เอาสิบ้านเนี่ย